รถเครื่องปั่นไฟมาถึงแล้วนะครับ หลังจากที่รอมาตั้งนานสวัสดีครับ <laughs> นี่ครับ วันนี้ใช้ทั้งคืนบ่ครับ ใช้ทั้งคืนไหม นะโอเค ก็อยู่กับช่องยิ
Channel
Channel ครับผมนะครับเมื่อวานก็เจอกันนะครับ ที่รถแห่เนาะ ครับพรุ่งนี้มีอีกไหมรถแห่
13ครับ
13
แห่เทียน
แห่เทียนแห่เทียน13แล้วก็
ใบปอ
ใบปอรถของใบปอครับผม ก็จะมีของอะไรนะ หนังจำปาทอง 13ใช่ไหมวันเดียวกันไหม
ที่
ที่เดียวกันเนาะครับผมใช่ครับที่หนองเต็งนะครับ หน่วยสวัสดครับหน่วยสวัสดจะเจอกันนะครับผม นี่รถเครื่องปั่นไฟมาถึงแล้วนะครับ ส่วนคนรอเรานะครับ ผู้จัดการนุเราก็ยืนรอตั้งนานแล้วครับ เต็มงูเตใครคุยแชมป์ครั้งนาถ้าตะกี้ครูแนนเด้อเอ๊ะหลังแงกแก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 กน้ำไม่อาบ เมนเตไปฉีดแต่น้ำหอมคนนี้นี่ ทำเป็นไปเทน้ำในห้องน้ำชู่ชู่ชู่เฮ้ย
รอยอัดคลิปไปมือ
<laughs> อยู่ตอนจะบ้าจะบ้าเนอะ เนี่ย อ่ะ นะครับรถเครื่องปั่นไฟมาแล้วนะครับ เหลือแค่การไปเสียบแค่นั้นเองครับผม ครับอ้าว เรามาเจอสมหมายซาวด้วยครับผมนะครับอุ้ยกำลังบรรยายใหญ่เลยครับนั่น โอ้สวัสดีสมหมายซาวย่า มาพร้อมเครื่องปั่นไฟเลยครับมือ นี่ครับ ยูทูบเบอร์เอ้า ทางนู้นก็วินัยครับผมโอ้โหช่องดังครับวินัยสุทธิเอ้ย เจอทั้งยิเธอเจอทั้งวินะครับ เจอทั้งบองเทพ เจอทั้งสมหมายครับผม เรือลิดตายไปแล้วครับ <laughs> อ่ะนะครับ บรรยากาศที่วัดสนวนในครับผม วันนี้เรามาแย่งกันถ่ายครับ <laughs> เครื่องปั่นไฟก็ยังเป็นของรวมใจวัยรุ่นครับผมนะครับ ก็ ยังไม่ได้ลองเสียงสักทีนะครับ ต้องรอเครื่องปั่นไฟนะครับ เพิ่งเดินทางมาถึงครับผม นะครับ อุ้ยใครเนี่ยสวัสดีครับอาจารย์ โอ้นะครับ วันนี้มาหล่อเลยนะครับผม ย่า นี่ครับ มาแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เสียบอย่างเดียวครับป๋าเราครับผมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูป๋าเสียบก่อนครับ นะครับ วันนี้มาค่ำหน่อยเนาะป๋าเนาะ ผมนะครับฝนตกเนาะเดินทางลำบาก ครับ แต่ยังไงเราก็มาทันนะครับผมนี่ รวมใจวัยรุ่น สวัสดีครับป๋า ครับ แม่สวัสดีครับ ครับผมนะครับเสียผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> เนี่ย
ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเด้อ
ใช่ครับ ต้องลงมือเองทุกอย่างนะครับเนาะ เนี่ย ถ้าไม่ชำนาญจริงๆก็อย่าริอาจเนาะอาจารย์ อันตรายครับ นี่ จะนับบัตร220นะครับ
ผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
ใช่นะครับ 0814707057 ครับผมรวมใจวัยรุ่นนะครับ เรียกใช้บริการได้นะครับ
24 ชั่วโมง
แต่เรียกได้24 ชั่วโมงเลยใช่ไหมครับ เนี่ยสนามเตอร์ ไอ้ในปุงชายเนาะดอกปุ๊บตัวนอกเลยนะ <laughs> พอยถ้า นี่ครับ พอถึงจอดรถปุ๊บเสียบไฟเลยครับดูนี่มืออาชีพจริงๆ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลา ใจเย็นเด้อผู้ขาเด้อ
ไหนเนาะสายไหนสายไหนคุณหวานใจ
อันนี้สายเมนหลักครับผม3ตัว ฟ้า2ดำ1ครับผม ดีเจนุบอกมาครับ ทุกครั้งมันต้องมีสายดินใช่ไหมป๋า อ๋อ เซฟนะครับ ต่อแล้วครับตอนนี้ ปรับเตารวยเต้คอเด้ง ปรับคอเด้ง เย่ นี่หนู <laughs> บรรยากาศกำลังโพลเพลโพลเพลสบายๆครับ ใครมาช่วงนี้ก็จะงงๆเอ๊ะต้นมะขามหายไปไหนวะ อันนี้ก็ตัดนะครับน่าจะสร้างโบสถ์ครับผมตรงนี้นะครับ สร้างอุโบสถนะครับ เตรียมพร้อมลั่นนะครับ กับนันทวันดี559ครับผมนะครับ แม่ค้าก็มากันแล้วนะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็ได้บรรเลงครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ เรื่องของการต่อไปครับ
พร้อมหรือยัง
เดี๋ยวถามก่อน ตอนนี้เซ่นไหว้อยู่ครับผมนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องปั่นไฟพร้อมบรรเลง นี่ครับ ก็เตรียมไฟกันครับ
ทำไปถึงกันเลย
เนี่ย จอนบัดยูขึ้นแต่กระเพลกระเพลโนบะเวียบะโอยโน โบ <laughs> หยับนะ นี่ครับ
เลย
เตรียมปั่นแล้วครับ ตอนนั้นก็ทำพิธีอยู่ครับผม ต้องไหว้ครับ เหมือนรถแห่อะไรเราก็ต้องไหว้ก่อนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับ วันนี้ยูทูบเบอร์ก็มากันเยอะครับ หลายช่องนะครับ ทั้งช่องใหม่ช่องเก่าแล้วก็ช่องเก่ากว่าสั้นนะครับ เซ่นไหว้นะครับ อ่ะ นะครับ หลังจากเซ่นไหว้เสร็จเดี๋ยวก็บรรเลงครับผม อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราดูตอนเทสเสียงกันต่อเลยแล้วกันนะครับ